สวัสดีครับ แทบช๊อค วันนี้สาวน้อยลำเพลินโซเริ่มทำการซ้อมแล้วนะครับทุกคน <laughs> แอดเว้าแอดพูดลำบากนะทุกคน เพราะว่าไปทำฟันมาใหม่ <laughs> พูดอาจจะติดขัดนิดหนึ่ง แต่ก็จะอยากถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดู แต่ก็จะไปถ่ายเหมือนเดิม วันนี้แอดจะมาบอกทุกคนว่า แอดจะตั้ง แอดจะตั้งหัวข้อคลิปนี้ว่า แทบช๊อค ตอนนี้สาวน้อยลำเพลินโซเริ่มแล้วครับทุกคน เดี๋ยวแอดจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไร อ๋อ ตอนนี้เขากำลังออกมาจากห้องประชุมนะครับทุกคน <laughs> เอ้ย พูดลำบากมากเลยครับทุกคน พูดไม่ค่อยชัดก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อครับ ตอนนี้เขากำลังออกมาจากที่ประชุมนะครับทุกคน เพราะว่าวันนี้ครูบรรดาครูหลายคน สามสี่ คนนู่นแหละ นัดแดนเซอร์สาวน้อยลำเพลินโซเข้าประชุมเข้า เข้าพูดคุยว่าเออเป็นมายังไง จะเริ่มวันไหน ทำยังไงแบบนี้นะ เขาก็จะนัดกัน ตอนนี้เริ่มออกมาแล้วครับ แต่ละคนก็เริ่มโผล่ออกมา เดี๋ยวแอดจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศว่า นี่ครับทุกคน ตอนนี้อยู่หลังเวที พวกเขาก็จะซ้อมบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่แหละครับ เพราะว่าเขาตั้ง เขาจะเปิดวงก่อนสาวน้อยเพชรบ้านแพง เขาก็มีโอกาสได้ซ้อมกว่า ซ้อมเร็วกว่านะครับ นี่ เวทีคล้ายๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากเลยครับ ต่างแค่ว่ามันเล็กกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนิดนึง บ่ใหญ่ปานใด บ่ใหญ่เท่าสาวน้อยลำเพลินโซน่ะ บ่ใหญ่เท่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันได้ซ้อมนะครับ ตอนนี้กำลังเคลียร์พื้นที่ให้เด็กน้อยได้ขึ้นซ้อมอยู่ ป๊าดเวทีทุกคนเมื่อแป้นกับไม้ใหม่ อีหยังใหม่เมื่อทุกอย่าง ขนาดเล็กอันนี้ก็ยังใหม่ สงสัย สงสัยเพิ่นทำมาใหม่ บ่แน่ใจบ่ทราบคือกัน รู้แต่ว่าตอนนี้ได้ยินแว่วๆว่าเริ่มซ้อมเลย ว่าได้ยินแว่วๆแบบนี้ล่ะ แต่กะบ่แน่ใจทุกคนก็ต้องมารอลุ้นกันว่าสิเป็นจั่งใด สวัสดีครับ
ที่แอดลาว
โอ้โอ้ลืมลืมลืม
แทบซอก
เอาใหม่เอาใหม่
แดนเซอร์สาวน้อยลำเพลินโชว์แทบซอก
อ้าวทำไมไม่ซอกล่ะ
ฮะ
ซอกด้วยสิ
ซอก
โอเค
วันนี้วันนี้
อุ้ยอันนี้แดนอะไรนี่
แดนสาวน้อยลำเพลินโชว์
ดูนะโอ้ยมันน่าแหล่นะมาอยู่นี่
มา
โอเค
แดนเซอร์สาวน้อยลำเพลินโชว์
ดูหน้าเอาไว้นะครับทุกคนอันนี้น้อง
ดูหน้าไว้แล้วมาให้ตีฟ
น้องต้นกล้า น้องต้นกล้าเต้นแถวหน้าหน้าอาจารย์นักดนตรี
หน้าจัดระเบิดสีหน้ามือกองหน้ามือเบส
โอเค อ่ะยังไม่จบเหรอ
แต่ว่า แต่ว่าเข้า
<laughs> น่ารักนะทุกคน
แต่ว่าเข้าวงการแต่ว่าเข้าวงไปจะเปลี่ยนชื่อเป็น จะเปลี่ยนชื่อเป็นอาราเบลล่า
โอเค อะไรนะ
อาราเบลล่า
โอ้ยสาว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 
ไปกินข้าวกันทุกคนวันนี้ข้าวเที่ยง
ได้อย่างกิน
เออ เออ
โอ้ยบอกก็ได้ว่าต้องเปิด อ๋อ
ผัดกะเพรา
อ๋อผัดกะเพราเป็นตาแซ่บเนาะอย่า
หมูป่าใส่หมา
อย่าจะไปขโมยกินโอ้ยอันนี้ไก่จงไก่โจ
อันนี้ลูกชิ้นเนื้อคน
เอ้าเนื้ออะไรนะ
เนื้อคน
โอ้ยอย่าจะว่าทอน
ลูกชิ้นเนื้อคนอันนี้
ซ้อมวันไหนเนี่ยซ้อมวันไหน
ฮะซ้อมวัน
พรุ่งนี้เหรอ
ซ้อมเริ่มซ้อมตั้งแต่วันนี้
วันนี้เลยเหรอ
ใช่เริ่มซ้อมเริ่มซ้อมท่าฟ้อนตั้งแต่วันนี้เริ่มฟ้อนวันนี้ส่วนเริ่มเต้น
โอเคคลิปต่อไปเจอแน่ อ๋อเริ่มใช่ไหมเริ่มแค่เริ่มเนาะ
ส่วนเริ่มเต้นน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ไม่ก็วันที่หก
นี่ อ๋อ ตอนนี้เขากำลังเคลียร์เวทีให้อยู่ใจเย็นไปกินข้าวกินน้ำเด้อล่ะ
จะบอกว่า
จะได้มีแรง
จะบอกว่าฤดูกาลนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์ลำเรื่องไม่บอกดีกว่า รอติดตามชม
เอา
รอติดตามชมเลยว่า
น่าเห็นไหม
สาวน้อยลำเพลินโชว์จะลำเรื่องอะไร
มาเว้าให้อยากหูอยากเห็นอีกละ
สุดๆ
ยิ่งเป็นคนไม่
จะบอกว่า
ซอยไม่ค่อยสอ
จะบอกว่า
สอดรู้สอดเห็นสวัสดีค่ะ ยิ่งเป็นคนไม่สอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้าน
จะบอกว่าสาวน้อย สาวน้อยลำเพลินโชว์ปีนี้ลำเรื่องดีสุดๆใช่
เหรอ แน่ใจใช่ไหม
แน่ใจ
ว้ายสาวน้อยลำเพลินโซเหรอ อ๋อไม่ใช่
ใบให้ก็คือ ทะเล
อันนี้ชื่ออะไร เอามาเข้ากล้องก่อน
ชื่อ
สวัสดีครับ ผมชื่อเข้มข้นครับ
น้องเครมข้น ต้องหันลิ้นด้วยนะ เครมข้น
โอ้ยอย่าอย่าบูลลี่อย่าบูลลี่ ไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ ไอ้น้องเข้มข้นได้อะไรกินเหมือนกันใช่ไหม
ใช่เหมือนกัน
การเอากับข้าวมาจากไหน เขาสั่งมาให้
เขาแจก
อ๋อโอเค
ฝฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับเด็กใหม่สาวน้อยลำเพลินไอดอลโชว์
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ นี่เห็นไหมเสื้อ โอ้ยทำไมเสื้อสีชมพูเหมือนสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลย
นี่ก็มีของแดนทีเพจอยู่จะบอกจะใบ้จะใบ้ว่า
เหรอ ว่า
ปีนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์ลำเรื่องอะไร ให้ใบ้ว่าใบ้ว่า
ใบใบใบ
ทะเลมหาสมุทร
รู้แล้ว <laughs> รู้แล้ว
ทะเลและมหาสมุทรแค่นี้แหละบ๊ายบาย
พูดแค่นี้ก็แล้วไปบ๊ายบาย ต้นกล้ามันหน้ามันโหนเนาะ
หอมนะเนี่ยถังขยะอันเนี้ยเนี่ย
อ้าว
อ้าว
อ้าวใครเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะโอ้ยบ่เจอตั้งนาน ปีหนึ่งแล้วโอ้ <laughs> เดือนเดียว เป็นไงบ้างปีนี้
คิดถึงมากค่ะ
ปีนี้
ปีนี้ก็
สังกัด
สาวน้อยลำเพลินโชว์
อ๋อ ดูเสื้อด้วย อ๋อ เสื้อก็ชมพูหวานแหววเนาะ
ปากก็ชมพูหวานแหววค่ะ
<laughs> อะไรครับ กินข้าวเด้อ ขอบคุณครับ เพื่อนเริ่มซ้อมวันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ รอดูคลิปหน้า เจอกันแน่ อ้าว โอ้ยไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหมเนี่ย
อยู่บนเวที
ไม่ติดหรอกเนาะ
แทบซอกระ
เอาอีกแทบช๊อคแล้ววันนี้นะ
แทบช๊อค
เอาใหม่ เอาใหม่
แดนเซอร์สาวน้อยลำเพลินโชว์พี่เข้า
กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงตีกัน
เอา ดีครับ อย่าตีกันเลย จะตีกัน อ้าวแล้วพี่ซ้อมวันไหนครับ
เข้าบ้านพักยี่ห้าค่ะ
อันนี้เข้าบ้านพักวันที่สี่ เขาก็จะได้ซ้อม
แต่ว่า ทำไมเราไม่กลับบ้าน
พี่รู้ไหมเขาจะตั้งเวทีแบบไหนพี่ เอาลองพี่ลองเดาดูว่าสมมติถ้าเราซ้อมเขายังซ้อมไม่เสร็จ ชนกันเลยเหรอ
หันหน้าใส่กันบ่
ไม่แน่ใจอ่ะ
บ้าตีเรามาซ้อมใส่แดด
มันก็เพลงมันก็สลับกันเด้แดนเซอร์สิบงงงอ่ะอ่ะบอ แดนเซอร์งงไปงงมา
แสนกว่าแย่
อะไรครับทุกคน สวัสดีจ้าแดนสาวน้อยลำเพลินโซอ้าวไม่ใช่เนาะ แดนเซอร์
ดักฟันนี่เลย
แทบช๊อคแล้ววันนี้เอาไปดู
ถ้ากันกินข้าวแล้วบอ
ผมเจ้าคือเป็นจังสั้นคือ อันไฟไหม้มาบอ
นอนทักกตื่นแล้วก็มาเบิ่งล่าง นอนบ้านอะไร
แต่ละคนก็ ปิดวงแล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะแอดก็ไปย้อมผมสีทองนะทุกคนรอรู้ว่ามันจะออกมา บ้าหรือไม่บ้า โทษนะครับซื้ออีหยังเนาะครับ
ชื่อน้องดีมจ้า
น้องดีมออายุกี่ปีแล้ว
อายุสิบเจ็ดปีจ้ะ
อ๋อ นี่แดนสาวน้อยลำเพลินโซนะครับ ขอบคุณครับ ฝากเนื้อฝากตัวน้องด้วยครับ <laughs> เอาล่ะทุกคน อืมอุ้ย สาก อ๋อ เขาเอามาไว้นี่ สีผมนะ แม่นเฮ็ดจังได้จังได้จังซี่ แล้วจะไปเฮ็ดตาม
ง่ายๆเลย
ต้องเอาห้าหกสี่ผสมกันเลยเหรอ
เหลือแค่เสียแค่ห้าบาทเอง
ฮะ อ๋อ เอาไฟจูดเหรอ ซื้อไฟแซดมาจูดเหรอ เสียห้าบาทนางพูดแล้วแบบนี้
ที่เอาชุดออกบนชุดที่ออกมาอยู่
เอาไปใส่นี่ กลับบ้านวะยาย
ไม่ เรายังเก็บของเก็บของไม่เสร็จจากกรุงเทพเธอกลับไหม
ไม่กลับ
ไม่มีแผนอะไรเลยเหรอ
จะกลับนครพนม วันที่เจ็ดนู่น
ว่าตายหีแทก ยี่สิบเจ็ดเหรอ
เจ็ด
วันที่เจ็ด เออ
แค่นี้แหละ
นี่แหละชุดเต้ยฉันนะแอด
ไปก่อนสั่งอีก สั่งอีนี่
ชุดเต้ยเพลงใหม่
อะไรนะ
ชุดเต้ยเพลงใหม่
แดนหญิงในตำนานเหรอเนี่ย
ไม่อันนี้เป็นนักร้องหญิง
นักร้องหญิงในตำนาน
เอกได้หนู
อ๋อโห
เดี๋ยวมาเอาเสือไปใส่เต้ยเร็วเร็ว ชุดเขียวนี่ เออ
นักร้อง
ฮึบ
นักร้องหญิงในตำนาน
มึงเอาหนากูไปเที่ยวกับอีตูนปะ
อ่าสวัสดีครับ เอาละครับทุกคน เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวแอด เขาอัปเดตอะไรแอดจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูอีกครั้งนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ไว้ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเขาทำอะไร ในโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง กดติดตามไว้เลยครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่